วัดหงษ์ทอง วัดกลางน้ำใกล้กรุงเทพ วัดที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก ที่นี่แหละ วัดหงษ์ทองตั้งอยู่กลางทะเล ของอำเภอบางปะกง ใกล้ๆนี่เอง โดยเป็นการสร้างบริเวณพื้นที่ของชายทะเลที่เป็นป่าชายเลน มีทางให้เดินเชื่อมต่อจากบริเวณวัด ลงไปสู่ตัวทะเล สำหรับวัดได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โน่นเลย ชาว BuyDee Travel อาจจะลองแวะมาศึกษาพระธรรม แล้วก็กินลมชมบรรยากาศกันได้ ที่นี่วิวสวยมากเลยนอกจากวิวหลักแสนแล้ว ที่นี่ยังมีจุดที่สอดแทรกวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี ถ้าเดินผ่านช่องทางของทางวัดไปยังพระอุโบสถแล้ว ก็จะเห็นรูปปั้นพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทร และก็ศีลสมุทรด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าอิ่มบุญด้วยสาระ และก็ยังมีวิวสวยๆระหว่างทางเดินอีกด้วย แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะยิ่งไปกว่านั้นยังมีองค์พระธาตุคงคามหาเจดีย์ และชั้นล่างยังประดิษฐ์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง และพระพุทธรูปองค์อื่นๆอีกมากมาย ไว้ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้เข้ามาสักการะ ทางวัดได้มีการจัดเตรียมทั้งการตักบาตรพระร้อยบาทด้วยนอกจากอิ่มบุญแล้ว ยังได้ชมบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ จากบริเวณวัด และเท่าที่เห็นก็ยังมีบริเวณที่ให้ปฏิบัติธรรม จะบวชเป็นแม่ชีหรือบวชเป็นพระ ก็ไม่ว่ากัน คงต้องลองติดต่อกับทางวัดดูและที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ คือวิวระดับหลักแสนล้าน ที่อยู่ตรงหน้ามองกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรียกได้ว่ามาวัดอินทั้งบุญ อิ่มทั้งวิว Perfect Location กันเลย สำหรับทริปนี้ก็เรียกได้ว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจ แถมวิว สวยๆแบบนี้คงต้องฝากไว้ให้ติดตามในคลิปถัดไปว่าจะไปกันที่ไหนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์แต่ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าคิดว่าแน่จะกดทั้งไลค์และกดแชร์ก็ได้หรือถ้าเคยมาก็กดคอมเมนต์แต่ถ้าไม่เคยมาแล้วอยากเม้นก็คงไม่ว่ากันน่ะ